ครับ กัดเป็นบิ๊กบีครับสีดำ โดน
อือหือโดนแล้วครับ
คนน้ำมันทับไว้บ่ได้
อยู่มันอยู่ใส่ผักตบกัน
เอาก็เอา
โอ้ยหลุด
เอาก็เอา
โอ้ยหลุด ไปโตโต เอ้ยหลุด
เอายึดมาจังซี่เลยวะ
กัดเต็มเต็มเลยโห เสียของนะครับตัวนี้โหเสียดายเลย ไซโตด้วย เปลี่ยนไปได้จังใดวะ เสียของจริงเลย
ยังไงเนี่ยเลย
เอาป่ะ
ไม่ใช่ครับ โดน
โดนแล้วครับเฟิร์ส
โดน
โดนแล้วครับเฟิร์ส โดนแล้ว
อุ้ยช่อนว่ะ
ช่อนใหญ่
ช่อนว่ะ
ช่อนใหญ่ครับตัวนี้
อุ้ยกัดริมปากพ่อ สูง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 
อุ้ยริมปากเลยวะ
อุ้ยโอ้ยบ่หลุดดอก ขอให้ปากมันไม่แตกก็ไม่หลุด
ครับผม แต้มแรกไม่ธรรมดาครับช่อนใหญ่
ไม่เห็นหัวตอนกัดเขา
มันกัดอยู่ริมปลามันอยู่ริมตลิ่ง
ตีไปยังทันหลากอยู่กันเลย
นี่ครับผมแต้มแรก
ตีไปกับฉากคามือเลย
คีบปาก
เอ้าตามันไปถึงยังวะ
หมายนี้มันก็จะเป็นหมายชะโดส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่า วันนี้เราเจอปลาช่อนก่อนแต้มแรกเลย
คนหมานเจอประสันนะ เอ้า
หลังจากที่หลุดไปตัวหนึ่ง
เอ้าโกมาพี่ด้วย
ไซส์มีร่วมๆโลครับตัวเนี้ย
เอาไปก็ไม่เอา อื้อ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 
เอาเรือถอยมาก่อนเข้าป่าไปแล้ว
ช่วย
เข้าป่าไผ่ไปแล้ว เนี่ยเดินหน้าไปฝั่งโน้น หมายสวยมากเลยนะครับผม
มันลง ที่แรกนึกจะโว้ยมีโตแล้วตีไปใหม่แรกบ่
เนี่ยมันชอบอยู่ที่โล่งๆว่ะ
อืม
เนี่ยโชว์ปลานะเขาดู นี่ครับผม ไซส์มีร่วมๆโลครับตัวนี้
ครับ กัดเป็นบิ๊กบีครับสีดำ
ไปถือว่าสุดยอดแล้วครับแต้มแรกไซส์ตัวโตอย่างเงี้ย
ครับ เอาเขาไปกันวะ
ไหลเข้าป่า น้ำมันไหลมาฝั่งนี้เว้ย